สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเช็ค น้ำยาแอร์นะครับว่าของเรา ต่ำหรือว่าหมดหรือยังนะครับ ถ้าว่าเป็นรถรุ่นที่ว่าไม่มีตาแมวที่จะมองระดับน้ำยาแอร์นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถเช็ค ด้วยตัวเองง่าย ๆนะครับ วิธีการเช็คนะครับ เราก็จะเช็คตรงนี้นะครับ ตรงที่เราเติมน้ำยาแอร์นะครับ เช็คยังไงล่ะครับ ก็คือเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เปิดแอร์นะครับ เราก็จะเอามือมาหาจับดูนะครับ ถ้า น้ำยาแอร์เรายังอยู่ในระดับปกตินะครับ อตอนที่เราจับนะครับ เขาจะมีความเย็นนะครับ ตรงท่อตรงนี้นะครับ ครับวิธีเช็คง่ายๆนะครับ ผู้หญิงก็เช็คได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เพื่อจะ เช็คดูนะครับว่าแอร์เราน้ำยา ต่ำกว่าระดับหรือเปล่านะครับ ถ้า น้ำยาแอร์เราต่ำนะครับ หรือหมดนะครับ เราจับแล้วจะไม่มีความเย็นนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามีระดับ น้ำยาปกตินะครับ จับไปจะเกิดความเย็นนะครับ เพื่อนๆหรือว่า ผู้ขับรถท่านใดนะครับ อยากจะเช็คก็เช็ควิธีนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ผมก็ทำการเช็คนะครับ จับดูนะครับ ก็มีความเย็นนะครับ ก็ แสดงว่าน้ำยาแอร์รถคันนี้ อยู่ในระดับปกตินะครับ นี่นะครับ เวลาเราเปิดแอร์นะครับ เขาก็จะเย็นทันทีนะครับสำหรับท่อ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการเช็ค ระดับน้ำมันแอร์ง่าย ๆ นะครับ ใครๆก็เช็คได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ